กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้ RainnieFamily จะมารีวิว
unbox อะไรคะ
unbox
ของเล่นเอลซ่า
ของเล่นเครื่องแต่งหน้า
Frozen อ๋อเครื่องแต่งหน้า
Frozen
Frozen เอาเลย แกะได้เลยค่ะ
สวยมากมาแกะดูสิ
แกะ
จะสวย ขนาดไหน ลองแกะ แกะยังไง
โอ้แทนแทนแทนมีไดร์เป่าผมด้วยนะเนี่ย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีโบด้วย มีกรรไกรอ๋อ เรนนี่เปิดร้านเสริมสวยเอลซ่านี่เอง
ใช่ค่ะ
ไหนลองเอามาดูสิคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ที่ยายเป่าผม
ไดร์เป่าผม โอ้โห ลองดูสิ เป่าผมยังไง โอ้โอเค เป่าผมแบบนี้
ที่มาผม
อ๋อ ในนี้มีอีก
นี่มี
มีโลด้วย มีหวีด้วยเพื่อนๆ
ก็ เราอย่าพึ่งนะเราจะหวีผมก่อนนะ
หวีผม ในนี้เป็นอะไรนะ
เอาคือหวี
อ๋อ เป็นบัตรประจำตัวร้านเอลซ่า คริสตัลสโนว์เฟลก ว้าว
อันนี้ก็มีหวี
ใช่ โอ้ใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้จริง
อ๋อ ใช้ได้จริงเลยค่ะ
แต่เอากระจกออก กระจกใช้ได้
นี่ยางรัดผมก็ใช้ได้จริง ดูสิ
กระจกก็ใช้ได้จริงไหม่
ใช
เนี่ย
กระจกต้องแกะ ตัวอันนั้นออกก่อน นี่หวี ดึงออกเลย ดึงพลาสติกออกแล้วมันก็จะ เห็นเลย เห็นยัง <laughs> มีกิฟต์มีอะไรด้วยนะนี่
เราจะตัดผม ฝาก ช่องเรนนี่ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ
เดี๋ยวเรนนี่เล่นต่อ ขอตัวเล่นต่อก่อนนะ
ขอตัวเล่นก่อนต่อก่อนนะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์
ฝากเพื่อนๆกดไลค์
กดติดตาม
กดติดตาม ช่องเรนนี่แฟมิลี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบาย เจอกันใหม่นะ